เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla รถปี 2004 นะครับ เครื่องเกียร์ยังดี สีสวยเงางามรอบคัน เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่ครับ เครื่อง 1,600 ซีซี เกียร์ออโต้ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆ อาจจะมีเปื้อนฝุ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ เข้าคาแคร์ล้างหน่อยก็สวย คานหน้าเรียบเดิมบางครับ ไม่มีรอยชนหนัก เบาะผ้าเดิมโรงงาน ไม่ขาดครับฟูๆ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ เกียร์ออโต้ด้วย ขายเพียง 45,000 บาทเท่านั้นเอง ขายเงินสดครับที่ 45,000 บาท สนใจเข้าไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ 45,000 บาทครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ